ทำไงดีวะมันขับตามเรามาแล้วเนี่ย
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งกลัวดิมันก็ได้แค่ตามแหละมั้ง
มึง
ไหนมึงบอกได้แค่ตามวะมันยิงเลยเนี่ย
มึงจะไปรู้ไหมล่ะ
เอาไงดีวะ
พวกมึงเมื่อวานก่อนเข้าบ้านแม่กูฝากซื้อผลไม้มึงหยิบแล้วปาใส่มันเลย
โอ้โหมึงคิดเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะให้ผลไม้ปลาใส่ปืนเหรอ
มึงดูก่อนเดี๋ยวผลไม้อะไรอ่ะ
แป๊บนึง หาหาดิ
เร็วดิเตอร์ เออปาเลยปาเลยลุกเออปามันปามัน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแตงโม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม่ง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้ดุง
ฮะ
แตงโมหมดว่ะ
โอ้ยมึงดูดีๆมันมีอีกชนิดนึง
เออเออแป๊บนึง
เอาเร็วดิ
แม่งแม่ง
ไอ้หลงนี่มึงซื้อมาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องถามมากแล้วมึงลุกแล้วมึงปาเลยเดี๋ยวนี้ปา
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
ตายแน่
ทุเรียน โอ้ยไอ้เต้าเฮ้ย กูบอกให้มึงปามันไม่ใช่ปากูไอ้เวน
กูขอโทษกูตื่นเต้นนะหลุดมือเฉย
เงาใหม่เลย
เอาเอามา
โอ้ยโดนด้วย
เอาดีๆแล้วกูดีๆแล้ว
หัวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าโอ้ยโอ้ย
Headshot headshot คุณ ผมถามจริงเหอะ ไม่ทำอะไรไว้เหมือนตามล่า ว่าไงอะทำอะไรไว้ มันเกี่ยวกับเงินนี่ใช่ปะ
ฆาตกรรมจำไม่ได้ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.